ปล่อยวางเป็นทางเจริญ เพลิดเพลินเดินสู่ ลุ่มหลง ยึดมั่นถือมั่นจิตนั้นจมลง ธรรมชี้ให้ปรง มั่นคงในจริง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่งบรรยายพิเศษเป็นประจำรอบค่ำอย่างนี้ตามโอกาสที่มีเอื้ออำนวย สำหรับค่ำคืนนี้นั้นเป็นค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำเดือนเจ็ด นะถือว่าเป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้สั่งสมไว้ซึ่งบุญญา ตั้งแต่ยามเช้าเราตื่นขึ้นมาก็ต้องไขว่คว้าไว้แล้ว ซึ่งทางที่ถูกที่ควร ในวันนี้เองก็มีโอกาสได้ปรารภธรรมะนะหลังจากภารกิจแล้วเสร็จสำเร็จเรียบร้อยด้วยดี วันนี้ก็หลายงานเลยนะตั้งแต่เช้ามืด นะบรรยายออกอากาศสด นะยามเช้าต่อด้วยงานมงคลสมรสกลับมาก็เข้าโบสถนะมีงานบรรพชาอุปสมบท นะ พระสงฆ์ขึ้นในพระศาสนาต่อด้วยฉลองเพลและ นะด้วยความศรัทธาอีกทั้งต่อด้วยนะวันกตัญญูกตเวทิตา นะถือว่านะทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดาของตน แล้วก็มาต่อด้วยวันคล้ายวันเกิดวันนี้ก็รับนะสังฆทานนะญาติโยมก็ถวาย วันเกิดลูกชายนะที่อุโบสถ ในรอบสาย ของวันนี้แล้วก็ต่อบ่ายด้วย ภารกิจ นะหลังเพลนะเพลก็ยังมีนะวันทำบุญอุทิศให้สองงาน แล้วก็มาต่อบ่ายด้วยงานนะ มงคลสมรสอีกคู่หนึ่งนะวันนี้สองคู่ นะแล้วก็มาตกเย็นก็มีโอกาสทำวัดนะแล้วก็แผ่เมตตาให้ญาติโยมได้นะอิ่มเอม นะให้มีความร่มเย็นเป็นสุขหลังจากนั้นก็มาบรรยายพิเศษรอบค่ำอย่างนี้ ตามโอกาสที่มีนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ภารกิจมากนะพอสมควร แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็จัดสรรเวลาให้ลงตัวเป็นอย่างดี นะพระสมภารก็รับไว้ นะแล้วก็ที่วัดเองก็รับไว้แล้วก็งานนอกก็มีนะก็ต้องจัดสรรเวลาให้นะก็ทุกอย่างก็ราบรื่นเต็มที่ นะเพราะว่าเราเองก็มีทุกๆศาลาไว้ใช้ประโยชน์นะก็ครบครันเป็นอย่างดี ฉะนั้นเรื่องบุญดีๆเกิดมีนะตามโอกาสนะนั่นนี่ก็เป็นเรื่องของบุญที่ญาติโยมทั้งหลายได้ไขว่คว้านะตามความศรัทธาเลื่อมใส นะจากหัวใจอย่างแท้จริง ก็ทำให้มีงานเยอะพอสมควรนะในวันนี้ วันนี้มาพบกับญาติโยมในวันสบายๆนะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมาแหมเต็มที่ แต่คืนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็มาดึกๆนะเวลาตกนะก็ตกดึกๆนะตีสองตีสามก็มี แล้วแต่จังหวะ นะแต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนนั่นก็คือการได้รดน้ำในพื้นที่ ให้นะเขียวชื่นใจหรือว่าชุ่มฉ่ำซะก่อน ต้นไม้รากไม้ที่มีก็จะได้รับน้ำไว้ก่อนอุ่นใจ นะนั่นก็เป็นเรื่องของภารกิจแล้วก็เรื่องของนะโอกาสในการได้นำเสนอธรรมะ ให้โยมได้ฟังไว้ก่อนนอนนะในคืนนี้ วันนี้พูดถึงเรื่องปล่อยวางซะหน่อยเพราะว่าพออายุเรามากเนี่ยไอ้การปล่อยวางมันจะน้อยลงคุณโยมมันแปลกนะ จริงๆอายุเรามากเนี่ยเราต้องปล่อยวางมากนะ มันต้องควรที่จะไปไปในทิศทางเดียวกัน เพราะเราได้เห็นแล้ว ว่าชีวิตของเรานั้นมัน เหลือเวลาน้อยลงน้อยลง ไม่นรกก็สวรรค์จะต้องเป็นที่ไปของเรา นะ ฉะนั้นเราก็ควรจะปล่อยวางให้มันมากขึ้นมากขึ้นตามวัย แต่ปรากฏว่า ยากหน่อยนะสำหรับนะผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านที่ยังคงไว้ซึ่งความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้ก็เลยยกคำโครงเรื่องของความปล่อยวาง ว่าเป็นเรื่องที่ควรจะมี คนที่จะเจริญก้าวหน้าก้าวไกลในเรื่องธรรมะอย่างนี้ต้องปล่อยวางเป็น นะปล่อยวางนี่ไม่ใช่เกลียดค้านนะไม่เอาอะไรเลยไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน ฉะนั้นปล่อยวางเป็นทางเจริญ เพลิดเพลินเดินสู่ลุ่มหลงนะยึดมั่นถือมั่นจิตนั้นจมลง ทำชี้ให้ปรงมั่นคงในจริง เนี่ยที่ปรารภในเรื่องนี้ก็เพราะว่า เพื่อให้จิตใจของญาติโยมนั้นมีความผ่องใสเต็มที่ตามโอกาสที่มีไว้ เพราะเราไม่รู้หรอกคุณโยมชีวิตมันจะยืนยาวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเกิดนะความทุกข์ในหัวจิตหัวใจไอ้ชีวิตที่มันจะยืนยาวเท่าไหร่มันก็ไม่มีความสุขคุณโยม นั่นมันจะได้โอกาสที่เราได้มีลมหายใจในการที่จะยืนหยัดอยู่ยาวมา นะฉะนั้นคำว่าปล่อยวางเป็นทางเจริญเพราะว่าคนที่เข้าใจแล้วเนี่ย เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนเสมอเห็นทุกขังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย จะไปเอาความสุขมันไม่มีหรอกนะมันมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นที่อยู่เบื้องหน้า นะตั้งแต่ความเป็นความตายความป่วยความชรา นะก็ล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นนะเรื่อยมาทั้งความไม่ได้ดังใจ นะฉะนั้นในเรื่องเห็นทุกขังเข้า นะ แล้วก็มาเห็นความเป็นอนัตตาขึ้น นะก็คือความที่เรียกว่าที่สุดแล้วมันไม่มีอะไร จะไปยึดมั่นถือมั่นในความไม่มีตัวไม่มีตนอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ควรเพราะว่ามันกลายเป็นความหลงไป นะในการที่เราจะเพลิดเพลินหลงไหล นะยึดมั่นว่าไอ้นั่นของเราไอ้นี่ของเรานะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นตอนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นะจิตมันก็ มามีความเสียหาย ฉะนั้นความลุ่มหลงมัวเมานั้นมันทำให้เรานั้นไปสู่อบาย เนี่ยคำว่าจิตนั้นจมลงคือจมลงอบายก็โยม มันไม่สบายมันก็เลยไปอบาย นั่นเป็นเรื่องสำคัญ นั้นคำว่าธรรมชี้ให้ปรงมั่นคงในจริงนี่คือเป็นเรื่องที่เราต้องเห็นความจริงได้แล้ว มาจนป่านนี้แล้วนะเราต้องเห็น ความจริงอยู่เบื้องหน้าแล้ว คำว่าความจริงก็คืออย่างที่บอกอนิจจังทุกขังอนัตตารวมถึงความจริงที่อยู่เบื้องหน้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณโยม มันก็นำพาเราไปวันสุดท้ายนะวันจะต้องอาสัญหรือตากใสหรือจากโลกนี้ไป ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์อยู่เสมอๆเนี่ยเราจะไม่ประมาท <coughs> ไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็ไม่ประมาทในดวงจิต เราไม่ต้องไปนั่งพะวงในเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าเรื่องไหน ยามมีโอกาสก็ใช้โอกาสนั้นๆไปแต่ว่าพอมันสิ้นโอกาสไปเราก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะเราใช้หมดแล้ว ใช้อย่างคุ้มค่าแล้ว นะใช้อย่างที่เรียกว่า นะเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ นะฉะนั้นคนที่เขาปลงได้คือวางลงปลงได้เนี่ย นะก็เกิดความมั่นคงในความเป็นจริงที่เขารู้นะแก่ใจว่าโอ้นี่ชีวิตมันก็มาแค่นี้ นะร่างขันนี้มันก็พร้อมที่จะเสื่อมโทรมทรุดแล้วก็สลายไปเต็มที่ในวันหนึ่งวันใดนี้ นะนับจากนี้นะเราเองก็ต้องเตรียมเตรียมตั้งรับให้ดี อย่างนั้นในเรื่องความตั้งรับให้ดีเนี่ยไอ้ความทุกข์ใดๆที่มันเคยมีมันก็จะเบาบางไปเพราะว่าเข้าใจแล้ว คำว่าเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยวางได้นะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นแต่รู้แก่ใจว่าเออสินทรัพย์ก็ดี ร่างนี้ก็ดี หรือบุคคลที่เราหลงไหลก็ดีนะมันก็ต้องมีวันที่ไม่เราจากเขาเขาก็ต้องจากเรา นะมันก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราปล่อยวาง เนี่ยคำว่าปล่อยวางเนี่ยแปลว่าเรารู้เท่าทัน ปล่อยวางไม่ใช่ว่าเอาสินทรัพย์ที่มีนั้นไปละลายลงแม่น้ำหมดเลยผลาญซะหมดเลยก็ไม่ใช่อีกนะคุณโยม นะฉะนั้นปล่อยวางบอกโอ้ผลาญซะเละเทะหมดเลยกลายเป็นเคยมีเลยก็หมดไป สุรุ่ยสุร่ายอย่างนั้นไม่ใช่ นะแปลผิดกันแล้วในเรื่องปล่อยวางแบบนั้น ฉะนั้นปล่อยวางก็แปลว่าต้องรู้เท่าทันจะกินจะอยู่จะใช้จะจ่ายอย่างไรนั้นก็ต้องระวัง รู้ในสิ่งที่เราจะต้องใช้ ในสิ่งที่ควรในสิ่งที่จำเป็น นะ นะบรรยายไปด้วย ฝนพรำมาด้วยนี่เห็นไหมรดน้ำที่ไรฝนตกทุกทีก็แปลว่า เทวดา ตามรอยเรานะซ้ำลงมาเต็มที่ก็จะได้ชุ่มฉ่ำไว้ ดังนั้นในเรื่องของ การได้เห็น ความจริงที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยความปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นได้ ในหัวจิตหัวใจ เราก็รู้เท่าทันในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นมีไว้ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ใดๆจะเป็นที่ดินจะเป็นคนรักทุกอย่างทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ว่าที่สุดแล้วเนี่ย ไม่เราก็เขาจะต้องแยกจากกัน แม้กระทั่งร่างขันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องรอวันที่จะต้องสลาย ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจเราจะไปนั่งยึด นั่งถือในเรื่องต่างๆที่มันไม่มีจริงเนี่ยแหมมันก็ไม่ใช่ที่ นะ ของบางอย่างมันอยู่กับเราในวันนี้วันหนึ่งวันหน้ามันอาจจะพรากกับนะจากเราไปได้ นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาของมันมันเป็นอย่างนั้นเอง แม้กระทั่งหมู่สรรพสัตว์ที่เรารักเนี่ย นะบางคนเลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวเลี้ยงปลาเลี้ยง สัตว์ต่างๆเราก็นึกว่ามันจะอายุมั่นขวัญยืนอยู่ยืนยาวคู่กับเราไปวันหนึ่งวันใดมันตายซะก็ได้ ป่วยซะก็ได้ หรือบางทีมันไปประสบอุบัติเหตุรถเหยียบตายซะก็ได้ เราก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจนะเพราะว่าความพลัดพรากมันทำให้เราเสียใจ แต่ถ้ารู้เท่าทันว่าเออวันนี้มันยังอยู่แล้วก็เลี้ยงไป แต่วันหนึ่งวันใดมันล้มเจ็บล้มป่วยล้มตาย ก็ต้องทำใจยอมรับว่านี่มันเป็นสภาพของมัน ถ้ามันไม่ใช่อยู่ยืนยาวนะข้ามภพข้ามชาติขนาดนั้น มันก็มีอายุขัยของมันนะก็แล้วแต่นะว่ามันนั้นเนี่ย จะดื้อหรือไม่นะแค่ไหนอย่างเช่นเห็นรถราวิ่งตามท้องถนนมันจะวิ่งไปให้เขาเหยียบให้เขาชนนะก็ไม่รู้จะว่าอย่างไร นะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ ต่อให้เราจะป้องกันอย่างไรถ้ามันถึงวาระของมันมันก็ไป นะฉะนั้นมันเป็นอย่างนั้นนี่คือธรรมชาติ นะซึ่งเราฝืนไม่ได้ จะให้มันอายุยืนนะมันก็ไม่ได้ ตัวเราก็เหมือนกัน จะให้ตัวเราเองนั้นอายุยืนยาวอยู่ไปถึงเหลนหลานโหลนเลยนะ เลยจากเหลนไปอีก นะมันก็อยู่ไม่ไหวแค่เก้าสิบกว่าๆใกล้ร้อยเนี่ยก็แทบจะขาดใจ สภาพของเราถ้ามันอายุขนาดนั้นเนี่ยคุณโยมคิดว่ามันพร้อมที่จะใช้ ก็มีครูบาอาจารย์บ้างบางรูปที่ท่านอยู่รอดปลอดภัยอายุเป็นร้อยได้นั่นก็เพราะมีลูกศิษย์ลูกหาคอยประคับประคอง แต่ถ้าเป็นคฤหัสถ์อายุเป็นร้อยเนี่ยโอ้คุณโยม แล้วอยู่คนเดียวเดี๋ยวเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะต้องหากินหาอยู่เนี่ย เนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องที่ อายุมากแล้วก็สภาพขันธ์เนี่ยมันก็ เรียกว่าพร้อมสลาย ฟันฟางเอ่ยผิวหนังเอ่ย เนี่ยเรี่ยวแรงเอ่ยกระดูกกระเดี่ยวเอ่ยมันก็สั่นเรียกว่าคลอนไป เนี่ยฉะนั้นเราจะไปนึกแหมมันอยู่สักร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบปีจะเอาอะไรมาอยู่ไหว เนี่ยมันก็ต้องหมดสภาพไปตามกาลเวลา ขนาดอาตมาภาพเองสี่สิบกว่าเนี่ยคุณหมอยังบอกว่าระบบเข่าเนี่ยเสื่อมหมดแล้วเพราะว่าใช้งานมาก เดินมากแล้วก็ตรากตรำสมัยก่อนคุมงานทำวัดทำวา จนทุกวันนี้ท่านก็สั่งห้ามนั่งพับเพียบให้นั่งได้เพียงแต่ขัดสมาธิ เท่านั้นนะเพราะว่าไม่ให้นะไปขวางทางเลือดลมทั้งหลาย นั่นนี่ก็เป็นเรื่องที่สภาพขันธ์ของเรานั้นเนี่ยมันก็มีความเสื่อมความโทรมตามวัยลงไป เราใช้งานมากมันก็เสื่อมมาก ญาติโยมเองก็เหมือนกันนะบางคนก็กระดูกกระเดี่ยวไม่เข้าที่เข้าทางก็มี ดังนั้นการเวลาที่มันผันผ่านก็ทำให้ร่างขันธ์ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพไป ข้าวของเครื่องใช้ก็เหมือนกันมันก็เสื่อมสภาพได้ทุกที่ นะแม้กระทั่งความสูญหายอย่างที่บอกความพลัดพรากเนี่ยมันไม่ใช่มาจากว่าเราไปขายกินนะมันอาจจะสูญหายก็มี หรือบางทีจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็เลยต้องขายกินไปก็มี บ้านเคยอยู่ที่เคยมีแต่ว่าสุดท้ายก็ขายกินไป มันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำแต่มันจำเป็น อย่างนี้เป็นต้น เช่นคำว่าปล่อยวางจึงเป็นทางเจริญเพราะว่าทางในทางธรรมเนี่ยสอนให้เรานั้นวางลงปลงได้ให้เข้าใจเนี่ยแม้กระทั่งคำด่าคำว่าคำเสียดสี เราได้ยินได้ฟังหรือว่าสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้ดังใจเรายอมรับสภาพเออมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อมันเป็นของมันอย่างนั้นเนี่ยเราก็รับสภาพได้ เนี่ยเขาจะด่าเราว่าเราเราก็ดูสิว่าเออมันตรงไหม ถ้ามันตรงเราก็ปรับแก้ไขถ้ามันจำเป็นต้องแก้ไขก็แก้ไขไปแต่ถ้ามันตรง ในทางที่เราเห็นว่ามันดีอยู่แล้วเราก็ทำไปหรือถ้าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราเป็นไปแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ดังนั้นสิทธิโดยชอบคนชอบมันก็มีคนชังก็มาก บางทีเราทำความดีแล้วเป็นคนสะอาดสะอ้านเขาก็จะว่าเราว่าแหมสกปรกบ้างก็ได้ เราไปสกปรกตามเขามันก็เสียสิคุณโยมฉะนั้นไอ้ความดีที่เราทำก็ทำไป บางอย่างเขาจะมาหมั่นไส้เราก็ต้องปล่อยไปเพราะว่าไอ้เรื่องความดีมันไม่เข้าใครออกใครมันก็ต้องทำไว้เพราะมันได้เฉพาะตัวเรา คนสะอาดทั้งกายวาจาใจเนี่ย เป็นเรื่องที่ คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบใจเพราะเขาทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็อย่าให้เราทำเหมือนเขาอย่าให้เลอะเปื้อนเหมือนเขา อยากให้สกปรกแบบเขา เราก็ต้องรู้ไว้ไม่ใช่ เพราะเขาอยากให้ทำอะไรก็เฮโรทำไปตามใจทุกอย่างเลยจนที่ลืมคิดไปว่าอ้าวแล้วตัวของตัวอยู่อย่างไร มันก็ต้องมี ความเป็นหลักเป็นฐานมีความมั่นคงไว้ ฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ ฉะนั้นคำว่าเพลิดเพลินเดินสู่ลุ่มหลงก็คือตามใจหมดเลยนะตามใจทุกอย่างนะกระเพื่อมไป นะกระเพื่อมไปไม่ชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้ ไอ้จิตที่มันไม่ชอบไม่ยินดีเนี่ยมันก็ทำให้เราลุ่มหลงได้ นั้นพอเรายึดนี่พอยึดมั่นถือมั่นในนั้นก็ไม่ชอบไอ้นี้ก็ไม่ใช่ พอยึดทั้งหมดทั้งมวลไว้นะความโศกเศร้าเสียใจมันก็เกิดขึ้นกับเราเพราะว่า จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ดังใจเนี่ย ไม่มีทางคนเดียวเราจะไปควบคุมโลกทั้งใบให้มันเป็นไปอย่างใจเราเนี่ยมันไม่มีทาง ยิ่งหัวใจคนเราด้วยเหมือนกัน เนี่ยอย่าว่าแต่โลกเลยเอาหัวใจคนเราจะบอกลูกหลานเราเนี่ย ว่าเธอต้องเป็นเด็กดีอย่างนั้นเธอต้องเป็นเด็กดีอย่างนี้ใครจะฟังเรา ถึงฟังก็ฟังแค่ ตามที่ต้องอาศัยแต่ถ้าวันหนึ่งเขาปีกกล้าขาแข็งเขาไม่ฟังแล้ว ต่อเราจะว่าอย่างไรเขาก็บินได้เขาก็บินไป บางคนบ่นมากก็เลยหนีออกจากบ้านไปก็มี นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเนี่ยคือยุค ที่เราเห็นความจริงมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าเคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนี้ไอ้อดีตที่เคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยวางไว้ ทำใจยอมรับความไม่เที่ยงอย่างที่บอกอนิจจังเนี่ยมันเกิดขึ้นเต็มหัวใจ อนิจจังคือความไม่เที่ยงใดๆเนี่ยมันเกิดขึ้นของมันเองโดยธรรมชาติของมัน อะไรมันก็ไม่เที่ยงอะไรมันก็ไม่แน่ พอเรารู้อย่างนี้มันก็จะได้เข้าใจโอ้ว่าแล้วเชียวเนี่ย นะพอว่าแล้วเชียวเออมันเป็นอย่างนั้นเองเออใช่เลย นะมันก็เป็นของมันอย่างนี้ต้นไม้เนี่ยนะวันนี้เห็นกิ่งมันดีๆวันก่อนอ่ะวันนี้มันนึกยังไง ลมแรงนะพัดไปพัดมากิ่งที่ว่านี้หักลงมาเฉยเลย ทั้งๆที่มันก็เคยอยู่ของมันดีๆแต่ว่า พอมันหักลงมาเราก็ต้องเอาออก นะฉะนั้นมันก็ไม่แน่ไอ้ที่ว่าเห็นดีเห็นงามอยู่เมื่อวานแต่ว่าเวลามีประสบเหตุนะลมพัดแรงมันก็ต้านทานไม่ไหว ก็หักลงมา หรือบางทีโอ้มันเคยอยู่ตระงานแต่แต่ปรากฏว่าฝนตกหนักน้ำมันก็ไปเกาะที่ใบนะมันก็เลยโน้มลงมานะทำให้มันต่ำลงมาก็ได้ นะเพราะว่า มันไม่ได้เหมือนกับว่าสมัยที่แห้งๆมันก็จะเด่น นะต้านลม แต่พอมันมีน้ำมันหนักนี่มันก็จะ ห้อยลงมา ดังนั้นอะไรมันก็ไม่แน่ เมื่อเราอยู่กับความจริงว่าโอ้ทุกสิ่งนั้นมันไม่แน่ นะเราก็จะรู้อย่างนี้นะเมื่อเรารู้แล้วนะมันก็เกิดความเข้าใจทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านมาในชีวิต นะฉะนั้นในความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มีเพราะเรารู้แก่ใจแล้วว่าโอ้ นั่นเอง นะพอมันหลุดพ้นจากเรื่องความยึดมั่นถือมั่นได้คุณโยม ชีวิตมันจะเป็นสุข นะมันจะเป็นสุขมากเพราะว่าเราจะไม่มีคำพูดคำจาในทางเสียหายเลยนะเพราะว่าไม่รู้จะไปด่าเขาทำไม ไม่รู้จะไปบ่นทำไมไม่รู้จะไปว่าทำไม ไม่รู้จะไปทำอะไรให้มันเกิดความขุ่นเคืองใจทำไมนะจะไปถือโทษโกรธเคืองทำไม เวรทั้งหลายมันก็ระงับหมด นะเพราะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเวรทั้งหลายมันก็หาย เพราะเราไม่ถือแล้วไม่เอาแล้วไม่ว่าแล้วไม่บ่นแล้ว มันก็สบายตรงนี้ ไอ้ความเสียอกเสียใจในหัวจิตหัวใจก็ไม่มีเพราะเหตุผลคือเมื่อเราจะเจออะไรก็ตามที่เราจะบอกเออว่าแล้วเชียว เจอเรื่องยินดีก็ดีแล้วดีแล้วเจอเรื่องยินร้ายก็เออดีแล้วดีแล้ว ฉันไม่หลงในยินดีแล้วไม่เผลอไผลในยินร้าย นะไม่ใช่ว่ากระเพื่อมเชียวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกลายเป็นเดี๋ยวมีโทสะเดี๋ยวอารมณ์ดีกลายเป็นคนสองบุคลิกแบบนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นเราเองก็ต้อง รู้จักในเรื่องของการ มองเห็นความจริง ซึ่งเกิดขึ้นได้ในหัวใจ ถ้าเราเข้าใจในวิสัยของความเป็นจริงไปซะแล้วเนี่ยมันก็จะ ร่มเย็นคุณโยมทุกเวลา ฉะนั้นคำว่าปลงนี่มันเป็นเรื่องที่เห็นความจริง พอเห็นอนิจจังซะแล้วมันจะปลงได้ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เห็นนะเราจะแต่จำเอา จำว่าเอออนิจจังคือความไม่เที่ยงแต่ตัวของตัวไม่เคยพิจารณาถึงความไม่เที่ยงว่าอะไรล่ะมันเป็นความไม่เที่ยงที่เกิดขึ้นกับเราบ้าง ในชาติภพนี้ แต่ถ้าเราพิจารณาทุกที่ทุกที่หรือทุกทีทุกทีเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเออว่าแล้วเชียว นะเพราะว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง อาจารย์วันนี้เราสบายดีวันหน้าเราอาจจะไอกระแอมเจ็บหัวป่วยไข้ก็ได้ หรือวันหน้าเจ็บหัวป่วยไข้นะบางทีเราก็อ้าวหายซะได้ มันก็เป็นได้นี่มันเป็นอย่างนั้น แต่มันเกิดมันดับมันแปรสภาพมันเปลี่ยนแปลงของมันทุกวันจะเอาดีเอาแน่กับมันโอ้ไม่มีทางบอกซ้ายมันอยากจะไปขวาก็ได้ นะบอกหน้ามันอาจจะเดินหลังก็ได้ เนี่ยมันได้ของมันเท่านั้นฉะนั้นเราจึงปล่อยวางแต่รู้เท่าทัน ฉะนั้นคำว่าปล่อยวางไม่ใช่เกลียดค้านไม่ใช่ทิ้งขว้างไม่ใช่ไม่สนใจอะไรเลยไม่ใช่คุณโยม นะปล่อยวางแบบมีปัญญา คือรู้เท่าทันว่า อย่าไปถือมัน ก็แค่นั้นนะมีเรื่องมีราวกับใครก็เออ ปล่อยไป นะอย่าไป สร้างเวรสร้างกรรมกันนะที่สุดของชีวิตของเรานั้นมันก็รู้เลยว่าเออมันสั้นนิดเดียว เดี๋ยวเราก็ต้องลับลา นั้นจะอยู่สักกี่มากน้อยคุณโยม นะนั้นเราไปผูกอาฆาตพยาบาทมองร้ายคนนั้นคนนี้มันก็ จิตใจมันก็เสียหายทุกทีนะยามหลับไหลเนี่ยมันไม่หลับไม่ไม่หลับหรอก มันนั่งคิดนอนคิดมีความคับแค้นแน่นอกในหัวจิตหัวใจ แทบจะระเบิด นะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราไปด่าไปว่าไป ทำอะไรที่มันแสดงอาการไม่ดีไม่ชอบใจเนี่ยมันก็เสียตัวเรา เนี่ยแสดงว่าเรายังปลงไม่ได้ยังวางไม่เป็นยังปล่อยวางไม่ได้เนี่ยมันก็จะฟ้องถึงตัวเราเอง ฉันยิ่งอายุมากเนี่ยบางทีก็ไปเอาเรื่องเอาราวซะมากตามอายุเชียว ยิ่งอายุเรามากเราก็ยิ่งต้องปล่อยมากขึ้นมากขึ้นนะเพราะว่าบั้นปลายชีวิตแล้ว ไม่ควรจะไปแบกภาระไม่ควรจะไปถือทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เต็มหัวจิตหัวใจนะใจมันก็ไม่ใสไม่สะอาดไม่สบาย นะเพราะว่าไปแบกเอาเรื่องทุกเรื่องไว้ นะเก็บเล็กผสมน้อยสะสมปนเปเต็มหัวใจ แทนที่เราจะอยู่แบบใสๆหน้าตาให้มันสบายยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ผ่านไปเป็นวันเป็นวัน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากโยมไว้ยามค่ำคืนนี้ ว่าปล่อยวางเป็นทางเจริญ เพลิดเพลินเดินสู่ลุ่มหลง ยึดมั่นถือมั่นจิตนั้นจมลง ทำชี้ให้ปรงมั่นคงในจริงงั้นความจริงทั้งหลายเนี่ยมันจริงโดยปริมัติอ่าปริอ่าจริงโดยประมัติ <coughs> เป็นความจริงโดยแท้ เป็นความจริงโดยสภาพที่เห็นชัดเจนนะไม่ต้องมานั่งเจือปนหรือปรุงแต่งใดๆนะเหมือนเราเห็นร่างขันธ์เราก็ต้องรู้แล้วว่าเออมันคือสิ่งที่มีรูปมีนามผสมกันไว้ ถึงวันหนึ่งวันใดมีกายกับจิตกับใจอย่างนี้แล้วมันก็ต้องสลายไปนะฉะนั้นมันหนีไม่พ้นสักคนเดียว นี่เป็นความจริงโดยแท้ นะไม่ใช่ว่าหญิงชายไม่ว่าจะนะเป็นอาการอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเป็นเรื่องของจริตนะซึ่งมันเป็นชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น เรามาสมมุติขึ้นเองเท่านั้นนะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีละมันก็เป็นเรื่องของร่างขันธ์ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกวัน นะถ้าเราเห็นในสภาวะความจริงแบบนั้นเราจะรู้แล้วเราจะเข้าใจ นะฉะนั้นการจะเห็นในสิ่งเหล่านั้นได้ก็ต้องปฏิบัติทุกวันทุกวันแล้วก็พิจารณา ด้วยปัญญาของเราจึงเห็นได้ ว่าเออจริงนะเนี่ยมันเปลี่ยนมันแปลงมันผันแปรไป จะไปนึกว่าเออวันนี้กับเมื่อวานนี้ต้องเหมือนกันเป๊ะมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันดับไปแล้วไอ้เมื่อวาน วันนี้ก็เป็นของใหม่ นะฉะนั้นมันเป็นของมันอย่างนี้ร่ำไปจนกว่าเราจะสิ้นสุดลมหายใจถึงจะเวียนว่ายกลับมาใหม่มันก็ยังอยู่ในกฎเดิม นะเรียกว่าไตรลักษณ์ นะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่ว่าจะอยู่ในโลกใบไหนนะเมื่อมีการเกิดมันก็จะต้องมีการดับอยู่ร่ำไป ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็น นะซึ่งของมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะดังนั้นก็เลย ปรารภพบกับญาติโยมในวันบรรยายพิเศษ เรายังจิตของตนให้ผ่องใส ยังใจของเราให้ร่าเริงนะแล้วก็บันเทิงในบุญในกุศลทั้งหลาย ทำความดีทำความเพียรเอาไว้ <coughs> ที่สุดของชีวิต วันหนึ่งที่เราจะต้องลาไกลมันก็จะได้มีเสบียงบุญตุนไว้ นะข้ามภพข้ามชาติไปจะได้ไม่ ขาดบุญ นะวันนี้ก็ขออนุภาพแห่งพระพุทธคุณ ช่วยค้ำจุนเป็นกองบุญหนุนวาสนาคุณความดีที่สั่งสมครั้งนานมาช่วยนำพายวัฒนาก้าวหน้าขึ้นไป ให้ทุกวันผลบุญนั้นส่งถึงจิตนำลิขิตทางชีวิตสว่างไสว ให้อิ่มเอมในความดีนี้ร่ำไปอยู่แห่งใดสดใสทั่วทุกทิศเทินอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาพชันติอายุวโนสุขังพระหลังค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอเจริญพร